ปลดหนี้ได้ง่ายๆ ถ้าคุณทำสามวิธีนี้คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ
อาศัยปัญญาเท่านั้น
ที่กำลังเป็นหนี้อยู่
ที่จะรู้แจ้ง
ถ้าคุณเป็นเช่นนั้นให้คุณทำแบบนี้ค่ะวิธีที่หนึ่งคือ
ถ้าตัดสินได้แก่ปัญญาแต่ความ
การเปลี่ยนโฟกัส
ก็จิตใจที่
จาก ปกติคุณจะไปโฟกัสเรื่องการใช้หนี้
ถูกต้องรู้แจ้งด้วยตนเอง
แล้วคุณต้องเปลี่ยนโฟกัสให้มาโฟกัส
ถ้ายังไม่รู้แจ้งด้วยตนเอง
อ่า ถ้าเกิดว่าจินตนาการไปว่าถ้าเกิดว่า
เราจะตัดสินยังไงพิจารณา
คุณเงินเหลือคุณจะเอาไปทำอะไร
โดยมอง
สองคือ
เป็นส่วนโลกี
วางแผน อ่าวางแผนดูว่าคุณจะหาเงินมาจากไหน
ก็เพราะการ
แล้วก็ไปดู
ปัญญามองเห็น
ไปดูอ่าตัวอย่างอายุน้อย
คือจิตใจไม่ว่าง จึงทำผลความสุขขึ้นในจิตใจ
ร้อยล้านก็ได้ที่เขา สามารถปลดหนี้ได้
โดยมองไม่เห็นเลยอยู่นี่
สามก็คือการอธิษฐานจิตการขอพร
รู้ทุกสังขารส่วนโลกีจิตใจ
การอธิษฐานจิตการขอพรก็คือทำให้มีพลัง
ย่อมเกิดขึ้น ในจิตใจของผู้นั้น
ในการที่จะทำงานในการที่จะสู้ ในการที่จะหาเงินมาใช้หนี้
เรียกว่า
ถ้าทำ ถ้าคุณทำสามสิ่งนี้ได้นะคะรับรองอีกไม่นานคุณจะปลดหนี้ได้
อยากรู้อยู่แล้วว่ารู้เห็นสุขขึ้นในใจ